ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครู วิทยฐานะครูชำนาญการ นางสาวธนิษฐาอาสานอก ข้อมูลส่วนตัว นางสาวธนิษฐาอาสานอก ปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอก วิทยาศาสตร์ทั่วไป มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ตำแหน่งครู วิทยฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านดอกบัวราษฎร์บำรุง ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนวัดสว่างอารมณ์กัลยาณีราษฎร์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านดอกบัวราษฎร์บำรุง ภาระงานปฏิบัติหน้าที่การสอน ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปฏิบัติการสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี การงานอาชีพ และศิลปะ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย หัวหน้าฝ่ายงานวิชาการ ครูเวรประจำวัน ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ หก หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ผู้รับผิดชอบโครงการโรงเรียนปลอดขยะ องค์ประกอบที่ หนึ่ง ด้านที่ หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดหนึ่ง สร้างและหรือพัฒนาหลักสูตร หนึ่งจุดสอง การออกแบบการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดสาม การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ หนึ่งจุดสี่ สร้างและหรือพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ หนึ่งจุดห้า วัดและประเมินผลการเรียนรู้ หนึ่งจุดหก ศึกษา วิเคราะห์ และสังเคราะห์เพื่อแก้ปัญหา หรือพัฒนาการเรียนรู้ หนึ่งจุดเจ็ด จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน หนึ่งจุดแปด อบรม และพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ด้านที่สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ สองจุดหนึ่ง จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา สองจุดสอง ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน สองจุดสาม ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา สองจุดสี่ ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และหรือสถานประกอบการ ด้านที่สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ สามจุดหนึ่ง พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง สามจุดสอง มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ สามจุดสาม นำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ องค์ประกอบที่สอง การพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทาย ประเด็นท้าทายเรื่อง ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เรื่องระบบสุริยะ สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนบ้านดอกบัวราษฎร์บำรุง ด้วยสื่อเทคโนโลยีทางการศึกษาหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ หรือ อีบุ๊กส์ ผลลัพธ์ในการพัฒนา เชิงปริมาณ ผู้เรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนบ้านดอกบัวราษฎร์บำรุง ร้อยละเจ็ดสิบ มีผลสัมฤทธิ์สูงขึ้นหลังจากเรียนด้วยการเรียนเรื่องระบบสุริยะ โดยใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ อีบุ๊ก เชิงคุณภาพ ผู้เรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนบ้านดอกบัวราษฎร์บำรุง มีผลสัมฤทธิ์สูงขึ้น และเกิดพฤติกรรมการเรียนรู้วิชาวิทยาศาสตร์เชิงบวกจากการเรียนเรื่องระบบสุริยะ โดยใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ อีบุ๊ก ขอขอบพระคุณคณะกรรมการการประเมินการปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา สายงานการสอน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ